สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับผม พระ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม องค์นี้นี่ก็เป็น เตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อพิเศษนะครับผมก็คือ เนื้อนาคนะครับผม เนื้อนาคก็จะมีส่วนผสมของทองคำเยอะนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนาคนะครับ พิมพ์ใหญ่แล้วก็ ผมเพิ่งไปเลี่ยมทองมานะครับ เลี่ยมทองแบบว่าทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับก็คือทอง90นะครับผม นี่ก็แบบหนาๆปึ๊กๆมาเลยนะครับ ห่วงแบบ ตันๆใหญ่ๆนะครับ พระนี่ ขนาด ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ องค์นี้ไปเลี่ยมมา9 กรัมหน่อยๆนะครับผม9 กรัมนิดๆนะครับ ก็ 18,000 กว่าๆนะครับเกือบ 19,000 นะครับองค์นี้ นี่นะครับ 18,850 นะครับผม9 กรัมนิดๆนะครับอลังการเลยนะครับผม เรียกว่าเลี่ยมแบบรถถังเลยนะครับผม เป็นงานเขาเรียกว่า งานฝีมือนะครับ งานสั่งทำนะครับผม ก็ไปทิ้งไว้เกือบเกือบเดือนนะครับ ดูทองนะครับลายสวยปิ้งนะครับ งานแกะมือ หัวสิงแบบ ใหญ่ๆนะครับหนาๆเลยนี่ สิงใหญ่ๆหนาๆนะครับ ห่วงตันๆใหญ่ๆ นาค ข้างๆนี่สูงเลยนะครับแกะลายลึกนะครับ แกะลายลึกนะครับทองหนาปึ๊กๆเลย ก็เลี่ยมให้สมศักดิ์ศรีของพระนะครับเพราะว่า องค์นี้นี่เป็นเนื้อพิเศษนะครับเนื้อนาคนะครับผม รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เช่าไปก็จะมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับ มีกล่องเดิมนะครับผม เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ ก็คือนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างนี่ดีมากนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึง3วัน3คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธี ในการปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับ เกจิแดนใต้ร่วมปลุกเสกเยอะเลยนะครับผม หลวงพ่อพรหมวัดพลานุภาพนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับผม วัดศรีมหาโพธิ์ หลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยเนี่ยหลักๆทั้งนั้นนะครับ พระตอนนี้เนี่ยที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยพระที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ เกจิที่ร่วมปลุกเสกพระรุ่นนี้เนี่ยดังหมดแล้วนะครับผมแพงๆทั้งนั้นนะครับ <coughs> แต่ว่าพระรุ่นนี้เนี่ยคือเหมือนได้อารมณ์เดียวแบบ กับการแฝนพวก25ศตวรรษนะครับ หรือว่าแฝนรุ่นอินโดจีนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพระอันเนี้ยรุ่นนี้นะครับเป็น <coughs> เกจิแดนใต้นะครับผม พิธีใหญ่จริงนะครับ แล้วก็เนื้อนี่ก็เป็นเนื้อพิเศษนะครับ ก็คือเนื้อนวะ ไม่ใช่นะครับ <coughs> เป็นเนื้อนาคนะครับผมเมื่อกี้ต้องพูดผิดต้องขอโทษทีด้วยนะครับผม เป็นเนื้อนาคนะครับ เนื้อพิเศษ พระรุ่นนี้เนี่ยเขามีสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ4พิมพ์นะครับผม คือนะครับ เตารีดพิมพ์เล็ก เตารีดพิมพ์กลาง แล้วก็เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่เป็นเนื้อนาคนะครับผม แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับ นี่เป็นเนื้อนาคล้วนๆนะครับผม ส่วนกิ่งเฉลิมพลเนี่ยผมไม่มีนะครับ เนื้อนาคผมไม่มีนะครับ เขาจะมีสร้าง5เนื้อนะครับ มีเนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ เนื้อเงิน เนื้อนาค และก็เนื้อทองคำ เนื้อนาคและก็เนื้อทองคำเนี่ยจะมีการ ตอกหมายเลขประจำองค์นะครับผม จำนวนพระเนี่ยขึ้นอยู่กับการสั่งจองนะครับ มี4พิมพ์5เนื้อนะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นเรียกว่าหัวหัวเลยนะครับผม top top นะครับ คราวนี้จำนวนการสร้างนะครับผม <coughs> พิมพ์ใหญ่เนื้อนาคนะครับ230องค์ พิมพ์กลางเนื้อนาค230องค์ พิมพ์เล็กเนื้อนาคนะครับ205องค์ ส่วนกิ่งเฉลิมพลนั้น272องค์นะครับผม สร้างตามจำนวน การสั่งจองนะครับ ก็ไปเลี่ยมๆมา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับว่าพระรุ่นสร้างโรงพยาบาลเนี่ยเลี่ยมมาแล้วเนี่ยสวยนะครับหน้าแขวนทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็น เนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะ อันนี้เป็นทองทิพย์นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงินแบบยกซุ้มนะครับ นี่เนื้อนวะยกซุ้มแบบ หนาๆทั้งนั้นนะครับปึ๊กๆนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเลี่ยมทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับผม ก็เรียกได้ว่าคัดนะครับ คัดพระสวยๆนะครับทองล้านดีๆมาให้เลยนะครับผม จะได้ไม่ผิดหวังนะครับ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่ดูเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับองค์นี้นี่ เข้มขลังมากนะครับเนื้อเขาสวยนะครับ สร้างเพียง230องค์เท่านั้นนะครับศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อ รุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับรุ่นแรกนะครับ ราคาเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านไปหมดแล้วนะครับถ้าเป็นเนื้อทองผสมเนี่ยพิมพ์ A อย่างเงี้ยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเนี่ยหลักแสนนะครับสวยๆก็หลายๆแสน แล้วก็จะมีเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะเนี่ยก็สวยๆนะครับ1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับผม ถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับปี05แต่นะครับเนื้อนาคและเนื้อนาคและเนื้อทองคำปี05เนี่ย สำหรับตัวผมเองนะครับผมก็ ไม่แน่ใจนะครับว่ามีสร้างหรือเปล่านะครับผมสำหรับเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำปี05นะครับผม แต่ปี39เนี่ยมีสร้างเนื้อนาคและเนื้อทองคำ แบบชัวร์ๆ 100% นะครับ อันนี้ เขาเรียกว่าเช่าหาไปเนี่ย <coughs> สบายใจได้นะครับว่ามีสร้างนะครับอย่างแน่นอน มีในสารบบของวัดช้างให้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับผม สำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ชัดเจนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นยอดนิยมยุคกลางนะครับ นี่ดูหน้าตาดูผิวพรรณนะครับ พระเนี่ยถ้าเป็นเนื้อนาคนะครับบล็อกเนี่ยของเขาเนี่ย จะต้องเป็นบล็อกล่ำนะครับก็คือบล็อกทองคำนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นผอมๆหรือปีกกว้างอันนึงก็ไม่ใช่นะครับเป็นพระบิวพระเกนะครับ จะต้องดูให้หน้าใหญ่แขนใหญ่ลำตัวล่ำ บัวเด้งๆทุกเม็ดแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะครับผม เพราะว่าเนื้อนาคกับเนื้อทองคำเนี่ยใช้บล็อกเดียวกันนะครับ ดูนะครับ หน้าใหญ่นะครับมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้ทุกองค์ ผิวเนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อนาคนะครับผม เข้มขลังมากนะครับ นี่ก็ไปกัดฟันเลี่ยมมาเลยนะครับผมก็ อยากจะ เลี่ยมให้สมศักดิ์ศรีสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่ายังอาจจะไม่ถึงตลับนะครับถ้าผมไปทำตลับช่วงนี้ก็ต้องมี 40,000 ก็จะคูณ2ไปเลยนะครับผมโดยขั้นต่ำเลยนะครับ เพราะว่าพระเตารีดเนี่ยเป็นพระองค์ใหญ่นะครับผม เนี่ยลายเนี่ยเห็นไหมครับว่า เขาแกะลึกๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าเอาแผ่นทองมาแล้วก็ขีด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 เป็นลาย เนี่ยมีการแกะลายนะครับผมเพราะว่าเป็นทองหนานะครับ ไม่หนาจริงทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทองหนาพระสวยนะครับ ทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปถ่ายรูปสตูซะหน่อยนะครับไม่รู้ว่า จะออกมาได้ แค่ไหนนะครับผมรูปสตูนี่ดูนะครับ เข้มจริงนะครับผม องค์นี้ ผิวเข้มนะครับสวยนะครับ และคราวนี้เราดูด้านหน้ากัน ก็พอเต็มอิ่มแล้วนะครับผม คราวนี้มาดูด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังเนี่ยหลังเขาจะเรียบนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าเป็นไฟบังคับนะครับหลังจะต้องเรียบนะครับสำหรับเนื้อนาคและเนื้อทองคำนะครับ มีหลุมตรงนี้จี๊ดเดียวนะครับผม หมายเลข สวยนะครับเลขสวยมากนะครับ159เนี่ยผิวเขาก็จะประมาณนี้นะครับเนื้อนาค ถ้าใครเล่นนาคเก่าทองเก่าก็จะรู้นะครับเนี่ยสีนาคนะครับเขาจะต้องแบบ ประมาณนี้นะครับผม28 ธันวาปี39วัดช้างให้หลวงพ่อทวด โคเถาะมหาพรหม ตอกอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็หมายเลข159หลุมที่2 นาฬิกา เส้นขีดขนานพื้นโลก 4-5 เส้นมุมนี้นะครับ แล้วนี่2เส้นนี้คมๆนะครับผม เฉียงๆตรงนี้นะครับ 1 ใน 230 องค์นะครับผม พระแบบนี้เก็บได้แบบสบายนะครับมีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับผม หลวงปู่ทวดก็เป็นพระนิรันตรายที่อมตะอยู่แล้วนะครับผม นี่ก็ชัดเจนนะครับว่า ออกวัดช้างให้ ชัวร์ๆนะครับ เรียมมาให้อย่างดีนะครับผม9 กรัมหน่อยๆ หนาๆแบบรถถังกันเลยนะครับ เกินครึ่งบาทนะครับทองบาทหนึ่งเนี่ย15 กรัมนะครับผม15 กรัม15 กรัมนะครับ ทองบาทหนึ่งอันนี้9 กรัมนะครับ เท่ากับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็น3 ใน 5 ส่วนนะครับผมเอา3หาร15เข้าไปก็เท่ากับ3นะครับอันนี้ก็เป็น3 ใน 5 ส่วนนะครับ เพิ่มอีก6 กรัมเนี่ยก็บาทหนึ่งแล้วนะครับผมเรียกมาหนาจริงนะครับเพื่อนๆพี่ๆ อันนี้เอาแบบว่าชัดเจนนะครับผม หนาจริงนะครับ ไม่มีแบบว่า กรอบทองสนามนะครับที่ว่า1 กรัมฝ่าๆ2 กรัมฝ่าๆบางๆอะไรแบบนี้ นะครับ อันนี้แบบคัดกับคุณภาพให้เลยนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับเนื้อนาค พิมพ์ใหญ่เอนะครับ ศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้ มีอนาคตสวยๆดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแฝงเนื้อพิเศษพิเศษเนื้อนาคแจ่มๆนะครับแบบนี้นะครับผม องค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 300,000 นะครับผม 300,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ วันนี้ก็ไปเลี่ยมคู่มานะครับผมไปเลี่ยมคู่มา2องค์ เกือบ 40,000 นะครับอันนี้ก็เป็น นวะพิมพ์ใหญ่หล่อโบราณนะครับเนื้อนวะองค์นำฤกษ์นะครับ หล่อโบราณ หล่อโบราณเนี่ยเขาจะมีดินเพื่อนๆเห็นไหมครับมีดินติดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนาคเนี่ยจะเป็นหล่อฉีดนะครับ <coughs> นำฤกษ์นี่สร้าง50องค์เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวว่าก็จะไว้ทำคลิปพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็ดูกันเป็นแบบ sample ไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเสียงเริ่มแหบแล้วนะครับเพราะว่า ขับรถไปหลายที่นะครับอยู่ในรถมันก็โดนแอร์นะครับผมก็เสียงแตกๆเลยนะครับผม <coughs> ก็อาจจะมีแอมมีอะไรลงไปในคลิปก็ ต้อง ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆนะครับไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ9 กรัมนิดๆทั้งคู่นะครับ หนาแบบบึกๆเลยนะครับผม ก็เอาแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆถูกใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทองที่ผมเลี่ยมไปเนี่ย อันนี้ก็จะแบบเต็มเหนียวกันนิดนึงนะครับ ผิวสวยนะครับ 300,000 บาทนะครับโทร 098-8541366 เช่นะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็ ผมเนี่ยนะครับ อยู่ที่นครปฐมนะครับผมศาลายานะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆจะนัดดูพระเขตปริมณฑลอย่างเงี้ยได้สบายเลยนะครับผม ก็นัดดูพระองค์จริงได้นะครับนัดรับส่งได้เลยนะครับผมอยู่ ตรง เลยสาย5พุทธมณฑลมานิดนึงนะครับผม ก็นัดเจอที่ห้างนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมไปหาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ รับรองนะครับว่าองค์นี้นี่จี๊ดจ๊าดถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ230 องค์เท่านั้นนะครับ ดูแล้วก็ชอบนะครับ นี่ก็จะเป็นนวะแก่นาคนะครับผม นวะผิวแก่นาค แต่ก็ ความเข้มความหนักหน่วงก็สู้ เนื้อนาคยังไม่ได้นะครับผม นาคก็คือนาคนะครับอย่างนี้เป็น เนื้อเงินนะครับนี่เลี่ยมมาแบบปึ๊กปึ๊กปักปักทั้งนั้นนะครับ ก็จะพยายามนะครับนำของดีๆของสวยๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันครับก็พระเนี่ย มีทั้งเลี่ยมและไม่เลี่ยมนะครับใน เขาเรียกว่าในช่องของผมนะครับเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปในช่องเนี่ยก็กดนะครับ เข้าไปในช่องเสร็จกดคำว่าวิดีโอคลิปก็จะขึ้นมาประมาณ900คลิปนะครับตอนนี้ มีพระทั้งเลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยมนะครับที่ผมไปเลี่ยมเนี่ย ก็คือ1นะครับผมอยากจะ <coughs> ให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่าพระรุ่นนี้เนี่ยพอเลี่ยมแล้วนะครับจะสวยมากน่าแขวนมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนาวะเนื้อเงินนะครับเนื้อทองทิพย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ <coughs> ถ้าไปเลี่ยมแล้วจะสวยน่าแขวนมากนะครับ ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะครับถ้าได้เงินได้โบนัสมามีเงิน เก็บสักก้อนหนึ่งนะครับอยากจะหาพระดีๆแขวนเนี่ย รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ผมแนะนำนะครับผม ทั้งพิธีใหญ่นะครับแล้วก็อนาคตดี คือแขวนก็ได้เก็บก็ดีนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ เลี่ยมมาเนี่ยก็เลี่ยมให้ดูนะครับว่าหน้าแขวนแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผม ก็มีทั้งเลี่ยมและไม่เลี่ยมนะครับก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเข้าไป รับชมกันนะครับได้แบบ หลายรูปแบบนะครับผม ที่เลี่ยมมาเพราะอยากจะให้ดูนะครับ เมื่อหลายๆปีก่อนเนี่ยที่ทองแบบ ราคาเกือบ 20,000เนี่ยผมไปเลี่ยมพระองค์หนึ่งเนี่ยโอ้โห 11,000 12,000 ร้องซีดกลับมาตลอดนะครับเดี๋ยวนี้ดูดิครับนี่เลี่ยมองค์หนึ่งนี่ 18,000 กว่าเกือบ 19,000 ทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็ทองเขาราคาขึ้นนะครับก็เป็นไปตามสภาวะกลไกนะครับผม แต่ว่าเราซื้อเราเก็บทองทองก็คือทองนะครับแต่ว่าก็ต้อง เลือกร้านเลือกอะไรให้ดีนะครับอันนี้เป็นแบบงานสั่งทำนะครับผม ก็จะแบบ หนักหน่วงนิดนึงนะครับ แต่ร้านถูกๆก็มีนะครับแต่ว่าคือผมไม่อยากเอาทองเปอร์เซ็นต์ต่ำ ลงมาเล่นนะครับมาหลอกขายอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้น เอากันแบบเน้นๆไปเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นไงครับสวยนะครับรุ่นนี้ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผม เนื้อนาคเนี่ยก็จะเข้มเลยนะครับ เลขสวยนะครับ159นาคนะครับ นาคอันนี้ก็เปิดไว้ที่ 300,000 นะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ผมรับประกันนะครับว่าจะได้ของดีของแท้ไปอย่างแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะครับผม เงินของเพื่อนๆพี่ๆแท้พระก็ต้องแท้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็20นาทีนิดๆแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องของผมนะครับผม แล้วก็ขอบคุณ อีกครั้งนะครับสำหรับหลายๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเข้ามาช่วยเช่าพระ นะครับผมทำให้ผม เดินได้ต่อนะครับ ขยับขยายได้ต่อนะครับก็ขอขอบคุณ ที่นะครับไว้วางใจผมนะครับ เช่าพระผมนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็จะไม่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น พระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือว่าแพงขึ้นมาอีกเนี่ย ก็ประกันแท้ตลอดชีพให้ทุกองค์นะครับ จะไม่มีเอาของเก๊ของไม่ดีมาเล่นอย่างแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ